โคตรดีอ่ะกลมกล่อมมากถึงเครื่องเคียงสุดถึงพริกแกงถึงกะทิถึงแบบทุกอย่างคือเลิศมากกลมกล่อม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO ก็กลับมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูเมนูที่พลอยจะเอามารีวิวในวันนี้กันเลย แทนแทนมาแล้วค่ะต้องค่อยๆเปิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหก เมนูนี้ชื่อว่าข้าวพะแนงหมูตาควิกมีลหาซื้อได้ในห้างท็อปพลาซ่านั่นเองเป็นอาหารแช่ฟิตนะคะเมนูนี้ซื้อมาในราคาหกสิบเก้าบาท ถาดใหญ่มากทุกคนคะดูสิ อันนี้เป็น ถาดข้าวอันนี้เป็นถาดพะแนงหมูนั่นเอง ก่อนที่จะไปชิมด้านในนะคะไปดูคุณค่าทางโภชนาการกันก่อนเลย พลังงาน สี่ร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่น้ำตาล สิบ กรัมไขมัน เก้า กรัมและโซเดียม เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิกรัม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอบสองนะคะไปเลยค่ะ ไปชิมดีกว่า หุยทุกคนคะหอมมาก หอมสุดๆ หอมแบบยั่วยวนใจหอมแบบไม่เกรงใจใครหอมแบบน้ำลายในปากต้องไหลออกมา ข้าวเหนียวนุ่มดีจังเลยทุกคนคะข้าวอาจจะไม่ค่อยเป็นเม็ดเท่าไหร่นะเพราะว่าเวฟมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนเวฟนั้นข้าวเป็นเม็ดเรียงสวยงามมากๆเลยข้าวหอมมะลิเดี๋ยวเราชิมข้าวเปล่าๆก่อนเลย ว่าข้าวจะเป็นยังไง ข้าวนุ่มอยู่ต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ข้าวกินได้เอ๊ะข้าวพอใช้ได้อืมข้าวนุ่มนั่นแหละจบ ไปค่ะ พระเอกของเราก็คือ พะแนงหมูนั่นเอง หมูนับชิ้นให้ดูเลยนะ แต่หมูหั่นหั่นเนื้อหั่นชิ้นใหญ่มาก มีประมาณสิบชิ้นได้ เดี๋ยวจะตักหมูให้ดูนะคะทุกคน นี่เลยหมูชิ้นใหญ่มากสองชิ้นคือเต็มช้อนแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นนะคะไม่ถึงสิบชิม น้ำพะแนงก่อนเลย อีกทีนึง ถึงกะทิมากเลย น้ำพะแนงรสชาติดีอ่ะ เข้มข้นจัดจ้าน เผ็ดนะ แต่ว่าเผ็ดในเลเวลที่เบาๆ เราจะไม่สนเรื่องน้ำหนัก เราจะไม่สนเรื่องความอ้วนตอนนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด เนื้อหมูโคตรนุ่มเลยทุกคน น้องตักน้ำมันมาราดเยอะๆ อืม เมนูนี้ได้ เออ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงนะ อร่อยจริงไม่ติงนัง เนื้อหมูโคตรนุ่มเลย อืม อืม พอมันกินกับข้าวนะ มันโคตรเข้ากันเลยอะ หลังจากที่ชิมมาสักพักแล้วนะคะ เราไปให้คะแนนและสรุปรสชาติกันดีกว่าค่ะ ไปที่ตัวรสชาติเนี่ยจะบอกว่าโคตรดีอ่ะ กลมกล่อมมาก ถึงเครื่องเคียงสุด ถึงพริกแกง ถึงกะทิ ถึงแบบทุกอย่าง คือเลิศมาก กลมกล่อม ส่วนหมูเนี่ยมีอยู่ประมาณ แปดเก้า ชิ้น แต่ว่า เขาหั่นมาชิ้นใหญ่มาก นางเลิศสุดๆ หมูคือนุ่มมาก เนื้อนุ่มมากๆ กัดเข้าไปแล้วโหแม่งละลายในปากเลยอะส่วนข้าวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเหนียวนุ่มอยู่แล้ว ยิ่งถ้ากินร้อนๆนะโหทุกคน สำหรับคะแนนเต็มสิบเมนูนี้นะคะพลอยให้ ให้ เก้าคะแนนค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากลองชิม และชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงอร่อยถูกปากไหมและอยากให้พลอยรีวิวหรือว่าทำอะไรชิมอาหารที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยและมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้พลอยขอตัวบ๊ายบาย